สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับ อาร์ จี Gamer นะฮะ วันนี้เราก็ยังอยู่กันเช่นเดิมนะครับ กับเกม Bad Guys at School นะฮะ มาดูซิว่าวันที่สองเรามันจะเป็นยังไงฮะ ฮ่าฮ่า นี่ก็เป็นวันที่สองเรานะครับผม โอ้ quest อะไรวะ เอ่อ ให้เอาระเบิดไปปาใครนะ อาจารย์ใหญ่เหรอ นั่นนะปะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมมีระเบิดปะ ผมไม่มีอ่ะ ใช่จริงด้วย ให้เอา โอ้โห นี่ไง ชัดเจนเลย ให้เอาระเบิดนะฮะ ไดนาไมต์ไป ปาใส่อาจารย์ใหญ่ เดี๋ยวผม ผมต้องหาระเบิดก่อน มีปะ เฮ้ย มีด้วย เออ แล้วผมจะปาเขายังไงอะ ปาตรงนี้เลยเหรอ แล้วจะมีใครเขาด่าผมปะเนี่ย ไป <laughs> ได้แล้ว ไอ้อาจารย์ตามมาจริงๆด้วย เดี๋ยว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 ผมจะไปไงอะ สเก็ตบอร์ด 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 เฮ้ย ไปเลย ตามผมทันไหมอาจารย์ ผมมาเด็กบอร์ดเก่านะ เฮ้ย อาจารย์น่าจะตามไม่ทันแล้วนะครับ อันนี้ผมจะกลับไปดีกว่า น่าจะโอเคแล้วแหละ ผมจะเอา quest ใหม่กับรุ่นพี่ดีกว่า ชุบ โอเคนะฮะ รุ่นพี่ครับ ขอ quest หน่อยฮะ อะไรอะ เช็ค เช็คอะ Money in to the line ทะเลสาบเหรอ ให้เราไปทะเลสาบเหรอ ไปทำไมอะ ใช่ปะ เอ่อ ไปทะเลสาบเหรอ มุ่งหน้าสู่ทะเลสาบ ไม่รู้ผมเจอรถใคร ผมขอยืมหน่อยนะครับ เอ่อ แล้วผมจะไปทางไหนดี จะดูก่อนนะ มันไม่มีอะไรบอกเลยอะว่าให้ไปไหนอะไรยังไง โอ้ย ขอโทษครับ เดี๋ยวผมต้องหาที่ไปก่อนนะ โอเค เอ่อ ตรงนี้มัน ที่ไหนเอ่ย ผมก็ไม่รู้นะว่ามันใช่หรือเปล่านะครับ ผมเดานะ น่าจะใช่ นี่ไง ถ้าไปทะเลสาบ แต่ผมจะไปทำไมเล่า ฮู้ฮู้ ฮู้ ป้าม เอ่อ ฮะ โอเค มาถึงแล้วทะเลสาบ เฮ้ย โอ้ โหมีปลาฉลามด้วย ผมว่าอยากจะลองจริงๆแล้วปลาฉลามมันเจ๋งจริงหรือเปล่าว่าไง โอ้ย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 มันกัดฮะ มันกัดจริงนะเนี่ย เออ เอาปะล่ะเอาปะล่ะ ผมก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ฉลามอ่ะ เฮ้ยกูต่อยมันไม่โดนเลยโอ้มันมันมีบาเรียเนี่ยเออเออเออโอ้มันกัดผมมันกัดผม แล้วเขาให้ผมมาทะเลสาบทำไมอ่ะ หรือให้ผมเอาเจ้านี่ไปเหรอ ผมหยิบได้ปะ เอ้ยเอาได้โอ้เจ็บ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  เอ่อผมจะเอามันไปไงเดี๋ยวก่อนนะผมจะจับมันเออนี่ ฮิฮิ ผมจับมันมาได้ด้วย เอ้าเดี๋ยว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 ฉลามมานี่ก่อนแป๊บนึง ฉันจะเอานายไปด้วย โอเคเราเป็นเพื่อนกันนะ เมื่อกี้ฉันขอโทษ แต่ทำไม quest ไม่เห็นผ่านเลย โอเค อ่ะผมเอาปลาฉลามมาละมีอะไรอีกปะ ไม่เห็นมีอะไรเลย ไล่ผมไปไหนเนี่ย โหดิ้นดูมันดิ้น <laughs> ดูมันดิ้นกระเดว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  อ๋อโทษโทษโทษอ่าฉันปล่อยนายไปที่เดิมดีกว่า ไปนะ ไปเลย โชคดีเพื่อน เออมันไม่ใช่นะ quest นี้ผมต้องหาอะไรสักอย่างอาจจะมีเรือหรือเปล่าเออผมลองหาเรือก่อน เพื่ออาจจะมีเรือแล้วก็อาจจะขี่ให้ไปท่อง ทะเลมหาสมุทร ถ้ารถนี้คืออะไร ผมลองดูรถนี้ก่อนนะผมรู้สึกอยากเล่นเอ้า โอเคอันนี้คืออะไรอ่ะ มันดูดได้ไหมอ่ะ เอ้า ไม่ใช่หรอ มันทำอะไรต่อ ไม่เห็นมันดูดอะไรได้เลย อ๋อผมรู้แล้วผมเล่นอะไรดี จะไปหาดูดรถดีกว่าโอ้ย อะไรอ่ะผมชนอะไรอ่ะ อ๋อไอ้นี่ไอ้เสาผมไปชน ผมว่าไม่หนุกเลยเนี่ย มันต้องหาทาง ที่มันเป็นทะเลยังไง ผมดูบ้านเอ้ยไม่เอาดีกว่า ผมว่าผมเข้าโรงเรียนก่อน ผมยังคิดไม่ออก เออทะเลนี่เหรอนี่ทะเลเปล่า นี่ก็ทะเลนะ <laughs> ไม่น่าใช่ ผมจะทำไงได้บ้างเนี่ยมันไม่มีแมปอะไรบอกเลยว่าเป็นทางไหนไปยังไงอะไรยังไง ผมหาอะไรเล่นก่อนแล้วกัน เพื่อน <laughs> เฮ้ยอะไรสีฟ้าอ๋อห้องคอมเพื่อน เฮ้ยโอ้อาจารย์อาจารย์ใจเย็นครับโอ้โหเฮ้ย โอ้โหอาจารย์เมื่อกี้อาจารย์น่ารักอ่ะ เดี๋ยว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  เมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมข้ามก่อนเมื่อกี้อาจารย์น่ารักมากเลยอ่ะ ผมผมรู้สึกว่าผมหลงรักอาจารย์แล้วอาจารย์สวยมาก เดี๋ยวก่อนผมจะหาอาจารย์ได้ที่ไหนเนี่ย แถวนี้ปะ อ๋อ ผมชอบอาจารย์คนนี้อาจารย์ครับ อาจารย์เห็นอาจารย์เอ่อห้องพยาบาลไหมครับ อาจารย์ครับ อาจารย์ยิงเหรอ อาจารย์อาจารย์ยิงเหรอ <laughs> ขอโทษครับ เฮ้ยอาจารย์ไล่ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์จะเอากับผมเหรอ อาจารย์อ้าวอ้าว อยู่ดีอาจารย์ก็ไปเฉยเลย เฮ้ยเฮ้ยร่างใหญ่แล้วเท่เหรอ คิดว่าทำอะไรก็ได้เอ้ยเอ้ยขอโทษ เออเอ้า นี่อาจารย์เหรอ ไม่รู้เป็นอาจารย์ อุ้ยขอโทษครับ เฮ้ยนี่ไงอาจารย์เฮ้ยอาจารย์ดูเหมือนเขาจะอุ้ยครบ อาจารย์อาจารย์ครับ อาจารย์เป็นไรเหรอฮะให้ผมช่วยไหมครับ เหมือนอาจารย์จะปวดขี้ปะ ลองตามไปดูอาจารย์หน่อย อ๋ออาจารย์จะมาปราศัยเอาไม่ใช่เหรอ อาอาจารย์เป็นไรอ่ะ เออมีอะไรช่วยอาจารย์ได้บ้าง เอ้ย ผมรู้แล้ว ผมเขียนจดหมายบอกรักอาจารย์ดีกว่า เอ้ย <laughs> นี่ลายมือนี่ มันเขียนยากนะใช้เมาส์อ่ะ I love you นี่ ชึบระบายด้วย อ่า เดี๋ยวไป อาจารย์ครับ เอ้า อาจารย์ไปไหนวะ เอ้าอาจารย์หายไปไหนวะเนี่ย เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยอะ เดี๋ยวก่อนนะผมไปตามหาอาจารย์ก่อน ผมรู้สึกว่าอาจารย์น่ารักมาก เอ้ยเอ้ย นี่ไงอาจารย์ อาจารย์ครับ ร่อนร่อนใส่อาจารย์นี่อาจารย์จะเอาได้ไหมอาจารย์ครับ อึ๊บอาจารย์ เอ้า ทำไมอาจารย์ไม่รับรักผมอะ เราก็เขียนดีแล้วนะ อาจารย์ครับ เอ่อ เอาอย่างนี้แล้วกัน ในเมื่ออาจารย์ไม่ไปกับผม ผมก็ต้อง ผมก็ต้อง ผมก็ต้องลักพาตัวไปแล้ว อาจารย์ เอ้ย ไม่โดนอีกเอ้ยอาจารย์มาแล้ว <laughs> อาจารย์ผมขอโทษ ผมชอบอาจารย์จริงๆครับ ผมชอบอาจารย์จริงๆ ผมหยุดหัวใจไม่ได้เลย ไปครับอาจารย์ เราไปเที่ยวกันนะ ผมจะพาเอ้ยไม่ได้สิ อาจารย์ ขอโทษครับ แป๊บหนึ่งนะ ดูอาจารย์ดิ <laughs> โอ้โอ้โอ้เจ อาจารย์เกงในสีดำ ผมไม่ได้ตั้งใจนะอาจารย์ไม่ได้ตั้งใจมองนะ เดี๋ยวผมจะพาอาจารย์ไป ไปเที่ยวดีกว่าครับ ไปกับผมดีกว่านะ ในเมื่ออาจารย์ไม่ไปกับผมดีๆ ผมก็ต้อง ผมก็ต้อง บทโหดนิดนึงฮะอาจารย์ อ่ะโอเคฮะ อ่ะเอาแล้วไปไงวะเนี่ย อ๋อ ไปครับอาจารย์ไปเที่ยวกันครับ ผมพาอาจารย์ไปดูปลาฉลามดีกว่า อาจารย์เคยเห็นไหม แถวนี้มีปลาฉลามด้วยนะครับอาจารย์ นี่มีจรวดด้วยครับ แต่เดี๋ยวผมพาไปดูปลาฉลามนะอาจารย์ ไหนอะจะมีปะ โอเคครับอาจารย์ โอ้ย <laughs> รถ รถเราเอารถ เฮ้ย รถ รถยา เดี๋ยวตาย โอ้เจ็บเลย อาจารย์ผมขอโทษฮะ มา โอ้ย อาจารย์ขอโทษ ชิบหายแล้วอาจารย์โกรธ ทำไงวะเนี่ย อืม ทำไงดีอะอาจารย์โกรธทำไงวะเนี่ย อันนี้อาจารย์ครับ หลุดไหม โอเค อาจารย์ อาจารย์อย่าทำผม อาจารย์อย่าทำผม ผมอุตส่าห์ชวนมาอาจารย์ เฮ้ย อาจารย์ โอ้โห อาจารย์โคตรโหด <laughs> อาจารย์ อาจารย์ยังว่ายน้ำตามเราได้อะนี่ไง ปลาฉลาม เราต้องเอาปลาฉลามไปฝากอาจารย์ เพื่ออาจารย์จะได้ชอบเรา อาจารย์นี่ฮะ ผมงั้นผมขอไถ่โทษอาจารย์แล้วกันนะผมเอาปลาฉลามมาให้อาจารย์แล้วกัน อาจารย์น่าจะหายโกรธเอ้า อาอาจารย์อาจารย์หายโกรธผมแล้วจริงด้วย อาจารย์ครับ อ่ะอาจารย์ นี่ครับชอบไหม ชอบไหมครับไม่ชอบ เออ ไม่เป็นไร เอออาจารย์เมื่อกี้ผมขอโทษผมผมไม่ได้ผมไม่ได้ตั้งใจอาจารย์ผมก็แค่ คือผมชอบอาจารย์นะผมก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ ใช่ไหมอาจารย์อาจารย์อาจารย์ไม่ฟังผมเลยนะ ไม่ฟังใช่ไหมมานี่ เอ้าอาจารย์นิ่งเลย ผมก็ผมปวดท้องเหมือนกันอาจารย์ปวดขี้เหมือนกันใช่ไหม โอเค ในเมื่ออาจารย์ไม่รับรักผมใช่ไหม ผมก็ไม่มีทางเลือกละ ในชาติในเมื่อชาตินี้ ทุกอย่างไม่เป็นใจให้เราคู่กัน ผมก็หวังชาติหน้าแล้วกันอาจารย์ ไปอาจารย์ ผมจะพาอาจารย์ ไป <laughs> ที่ที่หนึ่งที่ผมคิดว่ามันจะทำให้เราไปเกิดใหม่แล้วเราจะได้คู่กันอาจารย์ ไม่ต้องทำมันแล้วคง quest เนี่ย นะอาจารย์ ไป เดี๋ยวเราไปไปกัน อาจารย์ไม่ต้องร้อง ไม่เจ็บอาจารย์แป๊บเดียวนิดเดียว เฮ้ยมองอะไรนี่แฟนเรา อาจารย์เป็นของผม จะอาจารย์จะถึงแล้วอาจารย์ ผมมีแฟนแล้วครับนี่ โอเค ไปอาจารย์ อาจารย์ครับพร้อมยังครับ อาจารย์พร้อมยัง พร้อมไหมนะอาจารย์ ไปอาจารย์เราไปคู่กันชาติหน้า <laughs> โอเค อ้าว ทำไมเหลือเหลือผมแค่คนเดียวอ่ะ อ้าว แล้วยังไงวะเนี่ย อาจารย์ อาจารย์หายไปเลยอ่ะ โอ้ สงสัยเราจีบไม่ติด นี่ศาสตร์ชาติใหม่นะเรายังเกิดไม่คู่กันเลย อ่างั้นผมขอตัวลาไปเท่านี้นะครับผมไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะฮะวันนี้ผมสงสัยจีบอาจารย์ไม่ติดอ่ะ นะครับผมใครชอบ อ่าคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์ด้วยนะครับผมนะ หรือต้องการให้ผมเล่นเกมอะไรสามารถคอมเมนต์มาด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมนะ แล้วเราพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับว่าผมจะมาเล่นยังไงต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย เฮ้ยเอาปะล่ะเอาปะล่ะ